หนุ่มถูกรางวัลที่ 1 รับทรัพย์ 12 ล้าน วันที่ 16 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังกองสลากประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 032761 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวได้แก่หมายเลข 57 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวได้แก่ 648 และ 471 และรางวัลเลขท้าย 3 ตัวได้แก่หมายเลข 844 และ 245 ซึ่งล่าสุดได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าตนเองถูกรางวัลที่ 1 รับทรัพย์ 12 ล้าน โดยได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า เอาละครับ 12 ล้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ